สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายหากเจ้า จริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากที่หูว่าอ้ายเฮ็ดแบบนี้ อ้าย มี เหตุผล สวัสดีครับสวัสดีไปยังพี่น้องคนไทยทั้งประเทศคนอีสานบ้านเฮาอยู่ทุกโลกทั่วโลกสู่หม่องสู่แจนะครับเนาะสวัสดีไปยังแฟนคลับจอนนี่มือปราบทั่วประเทศครับสุขสวัสดีครับกับบรรยากาศของหลังเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับรักษากฎหมายมวลซืนโฮแซ่บุญบานเฮานะครับเนาะตอนนี้หลายๆท่านคงกำลังเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครกำลังเดินทางกลับเข้าสู่ไปทำงานวันจันทร์ที่จะถึงนี้ผมในนามจอนนี่กองปราบครับก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับเพื่อขอให้มีแต่ความสุขเดินทางปลอดภัยเดินทางไปข้างหน้าให้พ่อแต่เงินล้านเงินแสนนะครับเด้อ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับส่วนผมก็สิสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและกับบรรยากาศของธรรมชาติของความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานให้พี่ให้น้องเฮาสู่ปู่สุคนได้อยู่ดีมีแห้งทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผมผมขอส่งต่อให้พี่ให้น้องเฮาหักแพงกันไปคือจังปั่นข้าวเหนียวหนึ่งไหมอย่าได้แพ้แตกมั่งคือน้ำถือข้าวเหนียวครับ ผมจอนนี่ตำรวจอินดี้อาจสิบ่คือบ้านคือเมืองเขาแต่หัวใจผมรอแห้งรอหลาย หน้าตาผมนี่มีคนทักหลายแล้วว่าคือเจมส์จิมันปฏิเสธไม่ได้ครับหลักฐานมันทนโทอ่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ผมขออนุญาตเคงโซก่อน ส่วนเมีย จังวากันเนอะจังวากัน ค่อยว่ากันตอนนี้หมดไปแล้วสองแบนสองแบน <laughs> โอ้โหเก่งคักเนาะบักสเตฟาน อืมโอเคนะครับ เดินทางปลอดภัย ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศนะครับมีแต่ความสุขความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองตลอดไป จากใจสเตฟานจอนนี่ คอยเสียครับสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ